ตัวผนัง built-in ของเราเนี่ยใส่ตัวซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่ไปหนึ่งใบ มีตัวตู้เย็นของเราเนี่ยเป็นใส่ตู้สองฝาได้เลย ตู้นี้นะสามารถใส่ตู้เย็นแบบไฮเทคได้เลย เช่นแบบต่ออินเทอร์เน็ตได้ สามารถ detect กับอุปกรณ์ในตู้เย็นได้ เราทำเป็นตู้โชว์ตรงนี้ได้เลย ฝั่งนี้ถ้าใครชอบทำอาหารเราใส่ไมโครเวฟพร้อม oven เลย ถ้าใครไม่ชอบทำอาหารเราก็ใส่แค่ตัวไมโครเวฟเอาไว้อุ่นอย่างเดียวได้ ตัวฝ้าเนี่ยครับจะสูงตั้งแต่พื้นจนถึงท้องฝ้าเนี่ยครับอยู่ประมาณ สาม เมตรอ่าสามเมตรนี่ก็สูงมากเลยครับบ้านปกติทั่วไปเนี่ยครับถ้าเป็นบ้านโครงการเนี่ยอยู่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอันนี้มันสามเมตรเนี่ยจะสูงมากน้อยแค่ไหน ทุกคนลองนึกภาพครับสามเมตรอีกสามสิบเซนก็คือขนาดนี้ครับสองเมตรเจ็ดสิบกับอีกสามเมตรพอเวลาเรานั่งในห้องนั่งเล่นของเราตรงนี้นั่งทานข้าวหันขวามาดูทีวีเรานั่งทานข้าว สามารถเชื่อมต่อลงไปที่ระเบียงได้นะครับระเบียงตรงนี้ก็ออกมาเป็นระเบียงกึ่ง outdoor ได้ระเบียงกึ่ง outdoor เนี่ยเราสามารถมาทำปาร์ตี้ทำชุดบาร์บีคิวตรงนี้นะครับเราจะ built-in เป็นตัวผนังบาร์บีคิวผนังอะไรที่แบบมันดูเท่ๆเอาไว้แบบริมสระ pool party ของเราอะไรเงี้ยก็อยู่ตรงนี้